สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกันติยากรเนื่องภักดี รหัสนักศึกษา หกแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ห้า หนึ่ง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nattaporn Choti รหัส หกแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งหนึ่ง สอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชิรยา กาญจนาสิริวัฒน์ รหัสนักศึกษา หกแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง สาม ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอร้องเพลงเก็บเด็ก พร้อมทำท่าประกอบ เสนอ อาจารย์สุรีรักษ์รักษาเคน วิชา การจัดประสบการณ์ การพัฒนาทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาสำหรับเด็กปฐมวัยค่ะ
สาขาการศึกษาปฐมวัย และการประถมศึกษา คณะศึกษาศาสตร์และศิลปศาสตร์ วิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ สวัสดีวันนี้พบกัน
สุขใจพันฉันได้พบเธอ
พันฉันได้
โอลันลาลันลาลาลันลา โอลันลาลันลาลาลันลา สวัสดีแบบไทย แล้วก็ไปแบบสากล สวัสดีทุกทุกคน แบบสากลแล้วก็แบบไทย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ โอทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูหมู่ปลา กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล ทะเล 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 ทะเล
แม่ไก่
แม่ไก่ร้องเอกเอกเอกบอกเด็กเด็กนั่งอยู่กับที่
ร้องเอกเอกเอก
เอามือกอดอกดีๆ เอามือกอดอกดีๆ นั่งอยู่กับที่ไม่ส่งเสียงดัง
แตงโม ผลใหญ่ๆเกิดขึ้นได้จากเม็ดแตงเล็กๆจำไว้นะพวกเด็กๆจำไว้นะพวกเด็กๆเมล็ดแตงเล็กๆกลายเป็นแตงผลใหญ่ นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่นกเราเฝ้าแต่แลมอง ตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวเมียตีปีกพับพับพับตัวผู้ขานรับจุกกรูจุกกรูตัวผู้ขานรับจุกกรูจุกกรู เร็วเข้าสิเร็วเข้าสินับดีดีนับให้ดังดังมีนกฝูงหนึ่งมากมายเสียจังนับดังดังนับให้ดีดีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว มันกลายเป็นหนอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมไต่ขึ้นบนฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีค่ะ เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ